โอ้ใหญ่ใช้ได้ แล้วจะเอาไงกับมันครับพี่บอย โอ้ เอาไว้ดูเล่นสักพักไหม
โอ้ยเบลเลอร์เบลเลอร์
อุ้ยใหญ่นะ
เบลเลอร์เลย
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
นี่มันเมานะไม่งั้นจับมันไม่ทันหรอก
มันเมายาใช่ มันเมายา
โอ้เบลเลอร์
ถ้าเทียบกับมือนี่ก็หูใหญ่นะเท่าเกือบ
เนาะ
โหใหญ่มาก
เท่าแขน
ดูดิ
เลยอ่ะ
ตะขาบ
เข้าบ้าน
นานแล้วนะเนี่ยไหล มันหลายวันแล้วเนาะ
โอ้ย
ครับ ได้เวลาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติโอ้โหตัวใหญ่นะครับเนี่ย ไป ตัวใหญ่ใช้ได้ครับ